ทรัมป์ลังเล กลัวไปยูเคแล้วจะโดนโห่ ประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพิจารณาเลื่อนการเยี่ยมเยือนสหราชอาณาจักรในช่วงปลายปีนี้เพราะเกรงว่าจะถูกเอาคืน หลังปากดีแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีที่กรุงลอนดอน ทรัมป์ได้โทรหาเทเรซาเพื่อจะบอกว่าไม่อยากจะไปเยี่ยมแล้ว หากว่าจะต้องไปเจอคนมายืนประท้วงต่อต้านเขา ซึ่งบ่งชี้ว่าทริปสู่ยูเคของเขาอาจจะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ ปัญหาสำหรับเทเรซาเมย์ก็คือ เวลาที่พี่ทรัมป์พร้อมที่จะมานะ น้องเทเรซาอาจจะไม่ได้เป็นนายกแล้วก็ได้ ทรัมป์ยกเอาข้อความของ Sadiq Khan ที่เรียกร้องให้ชาวลอนดอนหยุดตื่นตระหนกกับการที่ตำรวจพกพาอาวุธปืน ปรากฏตัวบ่อยมากขึ้น แต่ว่าเขาดันยกมาผิด และเมื่อได้รับแจ้งถึงข้อผิดพลาด ทรัมป์กลับโทษนายกเทศมนตรีรายเนี้ยว่าแค่พูดแก้ตัวแบบน่าสมเพชโฆษกของเทเรซากล่าวว่ายังมีโอกาสที่ทรัมป์จะมาเยี่ยม ในขณะที่เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ลังเลก็คือ เขาคิดว่าผู้นำประเทศต่างๆน่ะควรจะมาหาเขา ไม่ใช่ให้เขาต้องลำบากเดินทางไปหา